อาวุธที่แม้แต่พระเจ้ายังหวาดกลัว โลกได้เห็นอานุภาพของมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ต่างฝ่ายต่างพัฒนาอาวุธเพื่อมาห้ำหั่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันผู้นำอักษะและผู้นำสัมพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา นักฟิสิกส์เคมีของทั้งสองฝ่ายได้ค้นพบการแตกตัวของนิวเคลียส ฝ่ายนาซีมีดร.แวร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก ผู้นำในการคิดค้นระเบิดมหาประลัย ส่วนฝั่งอเมริกาจะมีนักฟิสิกส์ที่ชื่อโรเบิร์ต เจ ออปเพนไฮเมอร์ ผู้ที่จะเป็นบิดาแห่งปรมาณูในอนาคต โดยเขาได้เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ที่ทำโครงการภายใต้กองทัพในโครงการแมนฮัตตัน โดยเขาได้ค้นพบทฤษฎีการแตกตัวของนิวเคลียส เช่น ยูเรเนียม 235 หรือพลูโตเนียม 239 เมื่อนิวเคลียสถูกชนด้วยนิวตรอนจะทำให้เกิดการแตกตัวและปลดปล่อยพลังงานออกมา วันที่ 16 กรกฎาคม 1945 เป็นวันที่โลกจะไม่เหมือนเดิม นั่นคือการประกาศความสำเร็จของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์โครงการแมนฮัตตัน การทดลองระเบิดลูกแรกในเขตทะเลทราย ชาวบ้านพบแสงประหลาดอันน่าสะพรึงกลัว และมีควันออกมาคล้ายเห็ด สหรัฐอเมริกาเตรียมใช้ระเบิดนี้กับฝ่ายนาซี แต่ฝ่ายนาซีประกาศยอมแพ้เสียก่อน แต่ฝ่ายญี่ปุ่นยังไม่ยอมแพ้ ทำการทิ้งระเบิดใส่เพิร์ลฮาร์เบอร์ และอาวุธมหาประลัยก็ได้ออกโรง เมื่อสหรัฐโจมตีกลับด้วยระเบิดปรมาณูลูกแรกที่ฮิโรชิมา และลูกสองที่นางาซากิ ผู้คนได้ล้มตายและบาดเจ็บไปมากกว่า 200,000 ราย นี่คืออาวุธที่มีพลานุภาพที่แม้แต่พระเจ้ายังหวาดกลัว หวังว่าอนาคตจะไม่มีใครต้องใช้อาวุธนี้เพื่อทำสงครามกันอีกเลย